ไม่อยากเสียเงินสองครั้งอย่าทำสิ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญเจ้าของร้าน Thongsauy นะคะ ขวัญเจอปัญหาของลูกค้าที่ทักมาที่ร้านเราเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ว่าถ้าเลี่ยมใสเก็บผิวมาแบบนี้แล้ว สามารถจะใส่งานกรอบหรือตลับเลยได้ไหม ขออนุญาตแจ้งแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้ามีโครงการที่จะใส่กรอบพับปรางหรืองานตลับ แล้วต้องการเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เลี่ยมเก็บผิวมาก่อน เพราะว่าเป็นการเสียค่าแรงสองครั้ง ครั้งแรกคือเสียค่าแรงในการเลี่ยมเก็บผิวครั้งที่สองเราจะต้องมาเลี่ยมกันใหม่ค่ะ เพราะว่าการเลี่ยมใส่กรอบแต่ละครั้งช่างจะต้องจับอะคริลิกทั้งกรอบและพระให้พอดีกันเพื่อให้มีขนาดที่สวยออกมาพอดีค่ะ เหมือนที่คุณเอ็มหัดเทพเซียนพระชั้นนำของประเทศไทยได้แนะนำไว้หากถ้าต้องการเก็บผิวพระสามารถเก็บในถุงซิปแบบนี้ได้นะคะ ไม่เสียค่ะ พระผิวไม่เสีย ถ้าคุณลูกค้าอยากทราบเคล็ดลับดีๆ เทคนิคที่ไม่ต้องเสียเงิน ฝากติดตามร้าน Thongsauy หรือทักหาขวัญได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ